มคคัลลานะ ตอนที่แม่เจ้ายังอยู่นั้น นางทำเรื่องไม่ดีหรือเปล่า
นางพูดร้าย จิตใจไม่ดี ชอบนินทา นางสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว ข้าจะช่วยแก้ไขสิ่งที่แม่ทำได้ยังไง ถึงยังไงซะ นางก็เป็นแม่ ข้าจะชดใช้ให้นางได้ยังไง ท่านโปรดชี้ทางให้ข้าด้วยเถิด
เห็นความรักของเจ้าที่มีต่อแม่แล้ว แม้นางจะทำกรรมไม่ดีไว้ ทำให้เราประทับใจมาก หนี้ที่เรามีต่อพ่อแม่เหมือนกับท้องฟ้า ไม่ว่าวันหรือคืน พวกเราที่เกิดเป็นมนุษย์นั้นควรจดจำไว้ การกตัญญูในบุญคุณของพ่อแม่ คือการใช้ชีวิตอย่างสงบและดีงาม สร้างบุญกุศล และอุทิศบุญกุศลนั้น ให้แก่พ่อแม่ของเจ้าเถิด ชีวิตเจ้าเป็นแบบนั้นโมคคัลลานะ เจ้าใช้ชีวิตในอุดมคติ คือรับใช้ธรรมรับส่งธรรมและรักสงบ ถ้าเจ้าอุทิศผลบุญของเจ้าให้กับพ่อแม่ของเจ้าแล้ว มันจะช่วยให้พวกเขาได้รับอานิสงส์ด้วย
ข้าจะทำ
ในวันมหาปรวนา เจ้ากับภิกษุรูปอื่นๆ จะสวดมนต์ให้แม่ของเจ้า และจะนั่งทำสมาธิ การทำสมาธิและสวดมนต์คือเครื่องมือที่ทรงพลัง ทรงพลังมากโมคคัลลานะ มันจะเกิดอานิสงส์ให้แม่ของเจ้า และชี้ทางที่ดีงามให้กับนาง เราจะเตรียมการนัดหมายสวดมนต์ และภิกษุทุกรูปนั้น จะร่วมสวดมนต์เพื่อพ่อแม่ของพวกเขา ไม่ว่าพวกท่านยังอยู่ หรือว่าเสียไปแล้ว
ท่านมีเมตตาอย่างแท้จริง ท่านเชื่อมโยงทุกคนเข้าด้วยกัน
ตะเกียงหนึ่งดวง จุดตะเกียงได้หลายดวงโมคคัลลานะ มันไม่ทำให้แสงริบหรี่ลงเลย แต่กลับทำให้ส่องสว่างมากขึ้น ความสุขกระจายผ่านการแบ่งปัน
พุทธะ
น้อมคารวะ
บุญยลัคนาภรรยาสุทัตตะสาวกของท่านมาขอพบ
มีอะไรเหรอ สุทัตตะเป็นยังไงบ้าง
พุทธะ สุทัต